เป็นเหมือนเดิมนะคะ ความสุขก็คือ ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะ มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็
อันนี้ก็มี happy แล้ว
happy แล้วค่ะ หนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆ มาตลอดอยู่แล้วค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้ว ก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะก็ตัวเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็ happy ดีค่ะค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
ค่ะล่าสุดถามเรื่องลุคหน่อย
ไปเที่ยวทะเลมา
ลุคแบบ เออ
ผมแดงใช่ไหม
เออยังไง
มันแซ่บเหลือเกิน
ก็ใส่วิกค่ะคือไปถ่ายเล่นกันกับแบบพี่ช่างภาพช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ create look ใหม่ๆ สนุกสนุกกันค่ะ
อันนี้เป็นแบบเล่นแบบจริงจังมากเลยนะ
อันนี้เรา create เอง
เป็นจริงจังค่ะ ก็พี่เขาก็คิดธีมคิดอะไรอย่างงี้กันมา แล้วเราก็แบบโอเคงั้น แบบพี่พี่อยากทำอะไรหนูเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเฉยๆให้พี่ๆเขาทำไปเรื่อย
อันนี้เป็นผมสั้นครั้งแรกของเราเลยป่ะ
ๆไม่น่าค่ะ แต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าผมสีเนี้ย
ใช่
ครั้งแรกหรือเปล่าค่ะใช่
อืม อืมอืม
เราชอบไหมลุคนี้แซ่บๆเฟียส
โห อาจจะ
อินเตอร์
ชอบแต่ว่าเป็นวิกดีแล้วค่ะ ไม่งั้น
อ่ะ
ผมอาจจะพัง
แต่นิชาดูกระแสไหมเขาหลายคนแบบโอ้โห
หลายคนแบบว้าวอุทานเขาอุทานกันแบบว่า
ตกใจ
เพราะ
เออ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ก็ อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่กับคนด้วย แล้วก็เห็นพี่ปิงปองไปทำตามน่ารักเนาะ
อ่า
เหมือนไหมเหมือนไหม
ดูได้เหรอ
ก๊อปร้อยก๊อปร้อยค่ะ
เออ
นึกว่าตอนแรกคนนึกว่าเราตัดจริงไงคะนึกว่าเราตัดจริง
อืม อ๋อ เอ่ม ไม่น่าไหวค่ะใช่ใช่
ไม่น่าไหว
นิชาอยากเปลี่ยนลุคเล่นอีกไหมมันดูแบบดูเรา
เป็นวิก
enjoy สนุกกับการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ค่ะ จริงๆยังเหลืออีกลุคนึงนะคะ รอดูด้วยค่ะเอ้ย
ว้าวอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
แสดงว่าจะมี แสดงว่าจะมีเร็วๆนี้
ก็จริงๆหาอะไรเล่นสนุกกับพวกพี่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบแฟชั่นชอบลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็
จริงๆพี่เบิ้มอยากแต่งแหละแล้วรู้ว่าแต่งแทน
อันนี้
แซว
ยังไงคะรอ standby แล้วคะเนี่ยอ่ะคุณเบิ้มค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้
อ๋อ
อันนี้ลุคที่
เออ
ค่ะ
จะเห็นเนี่ยเป็นโปรเจกต์หรือว่าเราแค่ตัดเล่นๆของเรา
ทำเล่นค่ะ
เอาทำเล่น
ใช่ทำเล่นแต่ว่าจริงจังมากค่ะ
ๆ อีกลุคหนึ่งที่ไปพังงามา
ใช่ อ๋อค่ะ อันนั้นไปเที่ยว
โอ้โหบิกิ
เซ็กซี่ใช่
เซ็กซี่เบา
เหรอไม่นะก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติ
อ่า
แต่ปกติก็คือไม่ค่อยได้เห็น
หนูเล่นจริงไหมคะเธอ
ไม่ค่อยได้เห็นนิชาในลุคนี้เท่าไหร่
นิชาลุคนี้
เล่นจริงพี่แจ๊ค
ไม่ใช่คอนเทนต์
หลายคนนึกว่าแบบว่า
เล่นจริงแต่ว่าจับขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ว่ากันอีกทีหนึ่ง
เล่นมานานยังลูกหนูเล่นเซิร์ฟมานานยัง
ก็เล่นมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าก็ เออ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ช่วงนี้เราเสิร์ฟหลายลุคเลยนะ
ใช่ ค่ะ
จริงดูวาไรตี้มาก
ช่วงนี้แหละแบบช่วงนี้แบบวาไรตี้ใช่
ก็มีแบบพี่ๆเขาชวนเล่นด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะวันหยุดอะไรเงี้ย
แล้วก็เซ็กซี่ด้วย บิกินี่เบา
ไม่นะ ไม่นะไม่เซ็กซี่
หรือว่าจะถือว่าเป็นการแบบให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกว่าเออนิชาได้หลายแบบนะหลายลุคหลายสไตล์
ใช่ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ฝากด้วยนะคะ
อ่านี่แหละ
ถ้าสมมติเขาชอบลุคเซ็กซี่เรา
ใช่
ๆเออเราปรับไหมเราเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้บ้างไหมอะ
โหต้องก็ต้องดูว่ามันไปเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูภาพรวมทั้งหมดด้วยก็พี่เบิ้มก็ช่วยสแกนด้วย
อืม อ๋อ
แสดงว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในแบบที่เราแบบประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ไม่โป๊แบบนี้แล้ว
ก็ คิดว่าหนูก็ประมาณนี้มาตลอดแบบเวลาไปเที่ยวทะเลเวลาไปเล่นเซิร์ฟก็ใส่อะไรแบบนี้มาตลอดเลยอะค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยน
ปกติ limit ของนิชาความเซ็กซี่มันจะได้ประมาณไหน
ประมาณไหนยังไง
ก็ประมาณเนี้ยแหละมั้งคะ
วันพีซ
จริงเหรอ
อืม
มากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็มีโชว์บ้างเบาๆนะ
มากกว่านี้เหรอ
ทูพีซได้ไหมทูพีซแบบว่า
เป็นบิกินี่
two-piece ก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ one-piece มันจะทะมัดทะแมงกว่าสำหรับหนูอะไรอะค่ะก็เลย ก็จริงๆก็ได้ได้หมด <laughs> ค่ะ
ดูสปอร์ตกว่าเนาะ เออ
จะมีแบบถ่ายเซ็กซี่กับแก๊งเพื่อนไหมคะหรือแก๊งโดโป
ใช่ อุ้ย ไม่น่านะคะคือเวลาไปเที่ยวกันทุกคนก็จะชิลๆแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะแบบไปถ่ายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อันทริปนี้เราไปกี่วันคะ
ไปมาเอ่อ3 วัน
3 วัน
3 วันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลยใช่
เป็นแผนล่วงหน้าแล้วหรือว่าปุบปับที่ปุบปับ
กลับมาเพราะความ
ก็จริงๆ plan กับพี่ๆ คือพี่ๆ เขาจะลงไปเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอุ๊ยไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคลื่นดีมาก พังงานะคะ ไปเที่ยวที่ Memory Beach กันได้เยอะๆนะคะ
เขาหลักปะ
นิชากลับ
ใช้เขาหลักค่ะก็
มาเพราะ กลับมาเพราะความสตรองเลยหรือเปล่าลูก
ค่ะก็เป็นตัวเองปกติค่ะใช่ใช่
อ่ะตอนนี้อนิชาเพราะล่าสุดเราอ่ะพูดตรงๆว่า
จิตใจเป็นไงบ้างลูก
หลายคนเป็นห่วงแหละ
เป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นห่วงเรา
กำลังใจให้เรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ได้เห็นไหมว่าแบบคนส่งกำลังใจ
ตอนนี้
ใจให้เรา
ให้เรา
เยอะม
เยอะมาก
อืม
าก
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบอุ๊ยขอโทษค่ะเหมือนแบบ <laughs> ทำงานทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มานั่งเช็คอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เรารับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
กำลังใจที่ส่งให้เรา
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆจากคนทุกๆคนอยู่แล้ว
กำลังใจต่าง
บางคนก็เลยบอกว่าคุณนิชาสตรองมากเลยเก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
ๆจริงๆทำให้นิชาแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
คน
<laughs> โหคำถามลึกมาก
ครอบครัว
แต่ก็ตัวเองด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็
อ๋อ
happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมนิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็ม
คนรอบข้างมีส่วนขนาดไหนกับนิชา
ค่ะก็
ที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้วค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้วก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเคใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะใช่
อ่าเพราะว่า
หนูสวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวย
สวยขึ้นไหมลู
อ๋อ นี่แหละ
เอาฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งพี่ออฟไม่เห็นฝั่งไม่เห็น
เออฝั่งนี้ไม่เห็นเออ
ต้องแบบนี้
ยก คืองานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ค่ะ
ยุอะไรทำหมด
เห็นบอกว่าล่าสุดไปทานไปกินหม่าล่ากันเห็น
ค่ะ
เป็นแบบว่า
มุกบอกหม่าล่า
อ๋อ
ของชอบเราหม่าล่าเข้าได้
ก็ได้ค่ะแบบว่าชอบหม่าล่าคือจริงๆ ชอบชอบกินแหละค่ะแบบ <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมดเลยใช่
ช่วงนี้ได้เห็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆวัน
บ่อยเลย
เพื่อนก็พา
เกิด
ไม่เห็นบ่อยเลยอันนี้ต้องแก้ข่าวนะคะคนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่าคือไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลข2ปีสุดท้ายแล้ว
อืม โอ้ย
<laughs> คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
ยังเหลืออีก
ต้อนรับ
อืม
เลข3ใช่ปะแต่ว่าหนูอยากอำลาเลข2ค่ะก็เลยแบบว่า
เออ
อยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมาก
เพราะว่า
ตอนนี้เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วย
ปาร์ตี้ อ่า
ที่เสิร์ฟ
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
เอ้
เออ
กับ
ย
ตอนนี้เรา
นิชาเอาถามจริงๆกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอะนิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะขอบคุณนะคะ
แต่
พูดแต่ถึงสิมาก
ตอน อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วัน
มีแผนกับเพื่อนอีกไหมปา
ไปไม่ถูก
ใช่ใช่
ร์ตี้ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
เอ่ม ก็
เช็คคิวก่อน
เออ
หรือว่ายังไง
เช็ค
เรื่อย
หรือว่ายังไง
คิว
ไม่
หรือว่าหนูจะไป
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
ไม่รู้เป็นไง
รอ
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นอะคงปีละครั้งพอค่ะเพราะว่า
ๆเออ
มันเหนื่อยค่ะแต่ว่าถ้าแบบ
เหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเนาะ
ชิลๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปตลอดอยู่แล้วใช่
นิชาค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยไหมคะข้ามไปเลย
อ่ะเรา
ใช่ค่ะ
ข้ามไปเลย
เรา move on ไปเลย
ใช่ค่ะ
เรา move on ไปเลยไหม
เนาะสวยๆของเรางี้
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะหนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่1พฤษภาเราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
เนาะ เออ เออ
ความสุขของหนู
สุ
ของนิชา
ตอนนี้
คืออะไรยังไง
เรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะความสุขก็คือ ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะมันก็
เออ
เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็
อันนี้ก็มี happy แล้ว
happy แล้วค่ะ
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสด ใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังนิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลยโอเค
บอกแฟนๆหน่อย
ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูมา
แฟนที่เป็นห่วงเรา
เออเอาบอกแฟนหน่อย
ตลอด
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะไปดู Thunderbolt กันนะคะ
เราขายของเก่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ